สวัสดีค่ะท่านรองคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะล่าสุดเข้าไปตรวจสอบแล้วทางอาคารมีสภาพเป็นยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้หลังจากที่มีข่าวออกมา
ค่ะ
เมื่อวันที่16นะฮะ
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นนี้ผมก็ได้ไปเดินทางไปดูเลย
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเราเกรงว่าเรื่องอาคารทรุดเป็นเรื่องใหญ่ของการเคหะเลยครับก็เลยไปดูและตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว การทรุดอะไรไม่มีนะมีแรอยแตกร้าวแต่ไม่ใช่เนื่องจากอาคารทรุดนะแต่เพื่อความแน่นอนเนี่ย
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นเราก็ให้ช่างสำรวจนะนำกล้องไป ทำระดับเลยว่าอาคารมีผลยังไงบ้าง แต่ปรากฏว่าไม่มีการทรุดเอียงใดๆทั้งสิ้นนะครับ
แล้วรอยร้าวที่เกิดขึ้นนี่เกิดจากอะไรคะเห็นมีหลายจุดทีเดียว
ครับ ครับคืออธิบายนิดนึงว่า
ค่ะ
ในแบบก่อสร้างของเรานะฮะ ไออาคารของเราจะมีเสา อาคารที่รับด้วยเสาเข็มขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วจะมีส่วนยื่นของอาคารบางส่วนซึ่งอาจจะเป็นระเบียงหรือห้องเนี่ย
ค่ะ
ออกมาทุกชั้น ออกมาทุกชั้นจนกระทั่งถึงชั้นล่างเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งตามแบบทั่วไปแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นที่โล่งจะไม่ถึงดินนะจะมีช่องออกมาประมาณ1 ฟุตเนี่ยจะอยู่บนเหนือพื้นดิน แต่เนื่องจากว่าผู้ประกอบการตอนนั้นนะแล้วก็ผู้ควบคุมงานเนี่ยเขา หวังดี ก็เลยบอกว่ามันจะดูแล้วไม่สวยงามนะอาจจะมีสุนัขอะไรเข้าไปนอนเงี้ย
ค่ะ
เขาเลยดำเนินการก่ออิฐ จากทางเท้าหรือพื้นดินขึ้นมาชน เชื่อมต่อกับอาคารส่วนนี้
ค่ะ
ซึ่งเป็นวางบนเสาเข็มเพราะฉะนั้นเวลาดินที่รองรับเนี่ยมีการทรุดนะครับมันก็ดึงกำแพงส่วนนี้แยกออกมา
อืม
แต่ตัวอาคารเนี่ยจะไม่มีผลกับอาคารใดๆทั้งสิ้นเลย
ค่ะค่ะท่านรองชาวบ้านเขากังวลใจตรงที่ว่าท่านรองบอกว่าอาคารเนี่ยไม่ได้ทรุดแต่ว่า
ครับ นะ ครับ
ตรงช่วงเรียกว่าระหว่างรอยต่อระหว่างอาคารเนี่ยนะคะก็คือมีสภาพดินทรุดลงไปเป็นบ่อน้ำมีความลึกยาวเนี่ยถึง2
ครับ
เมตรด้วยกันตรงนี้มันจะมีผลทำให้อาคาร
อ๋อ
ทั้งสองฝั่งเนี่ยเรียกว่าทรุดตัวตามลงมาด้วยได้ไหมคะในอนาคต
ไม่อะคือตรงที่ส่วนที่ เป็นชุดเป็นบ่อนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เกิดจากสาเหตุอันดินที่ทรุดตามที่ผมกล่าวถึงนะ
ค่ะ
จะเป็นอย่างนี้ใต้ตรงนั้นน่ะจะเป็นบ่อบำบัดน้ำเสีย นะสำเร็จรูปนะถ้าเท่าที่ทราบเขาสอบถามกันมาเนี่ยเขาบอกว่ามีการนำรถยนต์เนี่ยเขาบอกนะเขาบอกผมนะขึ้นไปแล้วทำให้บ่อตรงนี้แตก พอแตกปุ๊บเนี่ยกับดินที่อยู่เหนือนี่มันก็ ทรุดลงไป แต่ไม่ใช่เกี่ยวเสาเข็มอาคารใดทั้งสิ้นเลย
อืม
นะครับ
ค่ะท่านรองตรงรอยแตกร้าวที่ฐานรากเนี่ยที่ทางชาวบ้านเขาไปพบตั้งแต่ปีแรกๆเนี่ยตรงนั้นเราอธิบายยังไงได้คะ
ฐานรากแรกๆผมไปดูแล้วไม่มีนะมีแต่ตรงนั้นไม่ใช่ฐานรากที่บอกแล้วคือเป็นกำแพงที่ก่อขึ้นมาจากทางเท้าขึ้นมาชน กับตัวโครงสร้างของอาคาร
ท่านรองได้ไปดูในจุดเดียวกับที่ชาวบ้านเขาได้ร้องเรียนมาหรือเปล่าคะ
เขา ครับคือชาวบ้านพาผมไหนผมไปดูหมดทุกจุดเลย
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะคือตอนค่ะเชิญค่ะ
ครับคือเพราะฉะนั้นเราก็ตรงนี้เรามีแนวคิดอยู่แล้วว่า ต่อไปเราก็ได้ติดต่อประสานงานแล้วว่าถ้าผู้รับจ้างที่อยู่ในประกันเนี่ยถ้างอแงว่าเขาจะเกี่ยงงอนเรื่องการซ่อมแซมก็เคยไปซ่อมแล้วแล้วมันเกิดอีกเพราะฉะนั้นเราก็จะดำเนินการเองแล้วเรื่องฟ้องร้องว่ากันทีหลังหมายความว่าเราจะหางบประมาณของการหาโดยเร่งด่วนเนี่ยไปทำการตรวจสอบซึ่งผมก็ส่งคนไปตรวจสอบแล้วว่าเสียหายตรงไหนบ้างจุดไหนจุดเป็นไงแล้วเราจะดำเนินแก้ไขตัวนี้ซึ่งการแก้ไขตัวนี้เราจะใช้วิธีอย่างนี้คืออาจจะทำแบบ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามแบบก่อสร้างเลย
ค่ะ
คือทุบกำแพงข้างล่างออกไปเลยให้มันเป็นตามแบบคือจะมีส่วนยื่นของอาคารออกมาเพราะส่วนนี้จะต่อไปจะไม่มีส่วนนี้อีกเลยแต่ถ้าสมมติเรายังกังวลเรื่องความสวยงามที่เขาคิดไว้อะเราอาจจะ
อืม ค่ะ
ดำเนินการ ห้อยเหล็กลงมาจากตัวอาคารที่ส่วนยื่นเนี่ยลงมาแล้วก็ดำเนินทำกำแพงเกาะกับเหล็กตัวนี้มันจะกลายเป็น มันจะดึงกับตัวอาคารไว้จะมีรอยแตกแยก
ค่ะ
นะฮะ
ที่
ก็กำลังคิดอยู่ว่างบประมาณส่วนนี้ ส่วนใดจะทำยังไงนะครับ
ค่ะเกิดจากนี้จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการซ่อมแบบให้เป็นไปตามแบบเดิม
ครับจะ
ที่ให้มั่นคงแข็งแรงมั่นคงขึ้นที่ผ่านมาเราได้เข้าไปช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นยังไงบ้างแล้วคะ
ครับผม เราก็พยายามทำอยู่แล้วคืออาจจะไม่ตรงตามวิชาการที่เขาทำหรือยังไงเนี่ยคือตามที่ได้กล่าวว่าพอมีรอยแยก ผู้ประกอบการเข้าไปทำการเอาซีเมนต์หรือยาใช่ไหมพอยาส่วนนี้พอมันอยู่ได้สักปีหรือครึ่งปีก็อาจจะพอดินทรุดมันก็แยกอีก
อืม
ต่อไปเราจะทำให้มั่นคงกว่านี้นะฮะ
ค่ะตกลงไอ้สภาพดินที่มันที่เห็นเป็นบ่อน้ำเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะตามภาพเนี่ย มันเกิดจากสาเหตุอะไรคะท่านรอง
อ๋อเหตุที่บ่อนั่นเนื่องจากบ่อบำบัดข้างล่างมันแตกนะฮะ
ค่ะ
และตอนนี้เราก็ให้ช่างหน่วยงานเนี่ยไปดูแล้วต่อไปเราจะเปลี่ยน เราจะทำการขุดแล้วก็หล่อเป็นคอนกรีตเลย
อืม
หล่อให้ใหม่นะแล้วก็ใช้การได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หลังจากนี้ท่านรองอาจจะได้ทวนอีกทีได้ไหมคะว่าจะเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนบางกรณีเนี่ยคือไม่สามารถอยู่อาศัยได้เลยต้องย้ายออกไปด้วยความกังวลใจหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะอธิบายในส่วนของความช่วยเหลือยังไงได้บ้างคะส่วนไหนได้บ้าง
คือส่วนนี้ผมได้ไป อธิบายกับ คณะกรรมการนะที่นำเรื่องนี้ขึ้นมานะเขาเข้าใจแล้วว่าต่อไปนี้คงอาคารของเราก็ไม่เพราะมั่นคงแข็งแรงดี ครับก็พยายามช่วยเหลือตรงนี้อยู่ เราพยายามเร่งซ่อมโดยด่วนอยู่แล้วครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดมีกรณีพบเห็นรอยร้าวเกิดขึ้นหรือว่าสภาพดินที่ทรุดอีกยังไงแจ้งไปทางเคหะได้อีกได้
ครับ ครับ
ตลอดเวลานะคะ
ครับเราจะมีหน่วยงานเขาเรียกว่าหน่วยงานดูแล ชุมชนน่ะ
ค่ะเป็นหน่วยงานไหนคะ
ซึ่งตัวย่อว่าสช
ค่ะ
อยู่บริเวณอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านเขารู้จักดี
ค่ะ
ก็ทำเรื่องขึ้นมาเลยแจ้งไปทางนั้นแล้วทางนั้นจะแจ้งมาหน่วยงานก่อสร้างอีกทีว่าจะดำเนินการแก้ไขอย่างไร
ค่ะ
ครับ
ยังไงยืนยันทางเคหะเนี่ยไม่ทอดทิ้งนะคะดูแลอยู่ค่ะ
ไม่ ครับไม่ทอดทิ้งแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะยังไงฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะท่านรองคะ
ครับผมครับครับครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เช่นเคยนะคะท่านผู้ชมนะคะมีปัญหาหนักใจนะคะแล้วก็ต้องการที่จะร้องทุกข์ร้องเรียนผ่านมายังรายการของเราให้เป็นสื่อกลางในการแก้ปัญหานะคะติดต่อตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะทั้งทางโทรศัพท์และทางโซเชียลมีเดียรวมถึงเข้ามาเป็นเครือข่ายระวังภัยของเรานะคะไม่ใช่แค่เฉพาะช่วงจัดรายการนะคะแต่ตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงสามารถติดต่อมาได้นะคะท่านผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้ค่ะรายการระวังภัยของเรานะคะจะนำเสนอในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับภัยแล้งซ้ำซากนะคะที่จะมาติดตามทั้งในส่วนของสถานการณ์แล้วก็แนวทางการแก้ปัญหาค่ะวันนี้ดิฉันและทีมงานระวังภัยต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ